สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้น้อง Buakaew ก็มารอทางสาวสวยนะคะยูทูบเบอร์นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเที่ยวที่บ้านเอ่อที่บ้านท่านะคะ นี่นะคะบ้านแฟนของน้อง Buakaew นะคะ เขาก็จะมาเที่ยวเนาะ ก็มารอทางนะคะ ยูทูบเบอร์สาวสวยค่ะ มารอทางยูทูบเบอร์สาวสวยนะคะ อันนี้คือทางเข้ามานะคะ แต่ยูทูบเบอร์ของเรานั้น <laughs> เลยทางเข้าไปแล้วค่ะ คือยังไม่ออกมาเลยนะคะเนี่ย เลยเข้าไป เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็รอ รอให้เขาออกมาก่อนเนาะ เข้าไปเลยเข้าไปทางนี้แล้วนะคะ ก็ตะกี้ก็เห็นเขาเลยเข้าไปอยู่นะคะ นั่นนะคะ ออกมาแล้ว <laughs> ออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วมันจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ออกมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้พาพี่เขาเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ก็ได้เดินสวิตดิ้งแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาในบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล้องกล้องมันตามพี่บัวหอมนะคะ ไม่ตามน้อง Buakaew
เร็วเร็วมาทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยเอ้ยอย่างนี้หน่อย
เดี๋ยวถึง เนี่ย
ใช้แอปเนาะใช้แอปมันแบบ
นี่โอเคหน่อย อ่ะใช่แล้วค่ะ
มันจับหน้าพี่อะเมื่อกี้
ใช่แล้วค่ะ
มันก็เลย
ไปกับพี่
เออ ไปกับพี่
<laughs> ไม่คือพี่ไป
มันหลงอะมันหลงพี่
มันใช่แล้ว วันนี้มันหลงพี่ไงคะ <laughs> นี่มีนี่พี่มีลูกอมลูกหัวใจให้พี่ด้วยนะอืม
นี่คือถ้าเราแกะมามันจะต้องมีอะไรเสียงเสียงเอ้ยเสียงหรือเปล่า
มีเสียง <laughs> ลองดูลองดูเนี่ยลองจับคนรับเมสว่าจะได้คำว่าอะไรกัน
ลองดูลองดู ขอขอเอาอันอันเจอแต่สิ่งดีๆบ้างเลย
<laughs> จับมันแล้ว ข้อความมันอยู่ตรงไหน
ข้อความอยู่ข้างในเราต้องแกะก่อน
เราต้องแกะก่อนเนาะ
<laughs> ลืมแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็คิดว่ามันมีข้างนอกนะคะ
ลืมแล้วเหรอ ค่ะก็
ลองแกะลูกอมนะคะ เหมือนเหมือนจะเสี่ยงเสี่ยงโชคเลยนะคะ เหมือนจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลย <laughs> ที่ไหนได้นะคะ ได้อ่านข้อความลูกอม <laughs>
ขอให้เจอเจออะไรดีๆนะ
เราเจออะไรดีๆ <laughs> ใช่นะคะเนี่ย
เฮ้ยกล้องมันมันเอียงไปตามด้วยจริงๆดูนะ
มันตามพี่ค่ะ
ตาม
มันมีตรงนี้ด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ
มันสิกออกแล้วว่ามั้ง อ่านว่าไงอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ คือตัวอะไรอ่ะ
มันนี่หมดเลย
มันฉีกอ่ะ
ใช่แล้ว รักคนเดียว
อ๋อ
อยู่ในใจ
รักคนเดียวอยู่ในใจ รักตลอดไป
รักตลอดไปอยู่กับเธออะ <laughs> ได้แบบหวานๆเลยนะคะวันนี้ ของน้องนี่คือฉีกฉีกออกหมดแล้วว่าไม่รู้ว่ามันอ่านจากตรงไหน อย่าไล่เราไปไหน เลย แล้วก็
อะไรอ่ะ
ผ่านก่อน ต้องฉีกออกมา เพราะชีวิตนี้ มีแต่เธอหรือเปล่า เรา
อื ม
ขาดเธอไม่ได้อายะ <laughs> เอาแบบหวานๆเลยนะคะวันนี้ แบบขาดไม่ได้นะคะของพี่บัวหองนี่คือ ชีวิตเป็นของเธอนะคะ <laughs> ลุ้นๆนะคะก็ไม่มีอะไร เอ่อจะบอกว่าต้อนรับเนาะมีลูกอมนะคะ
นี่โอ้น้ำใจเยอะแยะไอ้นี่
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยววันนี้ก็ จะพาพี่บัวหองนะคะชมรอบๆบ้านนะคะแล้วก็ จะพาไปเที่ยวในหมู่บ้านด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากไปหรือยังคะพี่
อยากไปแล้ว
อยากไปแล้ว
เดี๋ยวกินก่อนกินก่อนกินนี่ก่อน
กินค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวแผ่นเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวแผ่น
ไม่ใช่ ข้าวซอยน้อย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ที่เชียงตุงเรียกข้าวซอยน้อยแต่ที่ไทยเรียกก๋วยเตี๋ยวแผ่นหรือว่าก๋วยเตี๋ยวลอยน้ำ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้อยลอยน้ำเดี๋ยวจะจับพี่บัวหองลอยน้ำไปให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนเอาไหมคะ
โอ้โห
<laughs> อีกแล้วใช่ไหม <laughs> ตลอดเลยนะน้องบัวแก้ว
เดี๋ยวลูกอมมันก็เข้าคอแล้ว คำข้อมันก็
<laughs> ติดคอ
เออติดคอนั่นแหละอืม
อืมลูกอมติดคอ กินน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวคอแห้ง
มามาชนชนชนก๊อก
<laughs>
น้ำเปล่านะตลกดี
ส่วนน้ำเปล่ามันก็เป็นด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาชิมข้าวซอยน้อยนิดนึงนะคะ
ชิมดูชิมดู
ชิมเลยค่ะเจ้าของเป็นคนเอามาก็ต้องลองชิมก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ยาเสน่ห์มาไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวกลัวใส่ยา อีกแล้วอีกแล้ว
อืม เดี๋ยวน้องหลงต้องตามไปถึงบ้านแน่นอน
ไปให้ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เมื่อวานเพิ่งไปมาแล้วพี่
ใช่แล้วค่ะ อยู่ติดกันตลอดเนาะ
เดี๋ยวแม่พี่เบื่อน้องอ่ะอืม
โอ้ไม่เบื่อ
เดี๋ยวบอกเอ้ยมาทำไมทุกวี่ทุกวันไม่มีงานทำหรือไงเดี๋ยวแม่จะบอกนะ <laughs> เอาไปเอาจอนนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะมาลองทานข้าวซอยน้อยนะคะที่พี่เขาเอามาให้ชิมนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือพี่ลงมือทำเองหรือว่าซื้อมาคะเนี่ย
เออคือว่าแม่เขาใส่ถุงไว้ที่นั่นแม่เขาไปตลาดคิดว่าซื้อตลาดมาหรือเปล่าหรือว่า ที่ไหนก็ไม่แน่ใจก็เลยหิ้วมาเลยค่ะ
อืม <laughs> เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เรียกตามหลังนะพี่ว่าเฮ้ยอันนั้นของแม่เอากลับมาของ
<laughs> ไม่หรอกค่ะก็ก็บอกเขาก่อนเอามาเนาะ
นี่นะคะ ถ้ามีผักด้วยนี่ชอบมากเลยนะคะข้าวซอยน้อยนี่คือคนเชียงตุงถ้าใครไม่กินข้าวซอยน้อยนี่ถือว่าไม่ใช่คนเชียงตุงแล้วมั้งคะเนี่ยเนาะว่าไหม
ค่ะ กินกันทุกคนค่ะ
กินข้าวซอยน้อยกันทุกคนแล้วก็กินกันทุกวันด้วย
ใช่แล้วค่ะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ
กินแบบไม่เบื่อเลยนะคะ
ก็ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
กินได้ทุกวี่ทุกวัน
อันที่มีผักก็มีนะข้างหน้า ใช่ไหม นี่นี่ไง
เอาเลยค่ะน้องแก้ป้อนนะคะ
อ่า
อ้ามใส่ปากตัวเอง
เดี๋ยวเจาะอะไรนะโทรศัพท์ให้แต่มันทะลุก่อนเดี๋ยวค่อยป้อน
เดี๋ยวจะโยนไปแล้วอ้าปากเราเลยนะคะ พี่โยนไปใส่หน้าจอโทรศัพท์หน้าจอแตกเลยนี่เนี่ย
อืมเสียงานเสียการเลยนะ
นี่นะคะ
ค่ะ
อืม
ยั่วค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย วันนี้กินยั่วนะคะ กินยั่วๆนะคะ
น้องมาอยู่นี่กี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งมาตอนเช้าค่ะ
มาตอนเช้านี่เองเมื่อวานกับกับนุ่นเหรอ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ๋อคิดว่ามาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
กลับไปบ้านค่ะ พรุ่งนี้ก็ต้อง วันนี้คงต้องนอนที่นี่
ไปอีก
แล้วก็พรุ่งนี้คงต้องกลับไป เพราะพรุ่งนี้ที่บ้านดำนาอีกครั้งหนึ่งนะคะปลูกข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปลูกข้าว
ต้องกลับไปช่วยแม่
ปลูกเอง <laughs>
คลิปที่แล้วน้องโมแก้วไม่ได้
ไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ลำนา ก็เลยว่าจะจัดให้นิดนึง <laughs> จะจัดให้พี่ๆได้เห็นว่าน้อง Buakaew ก็ดำนาเป็นเหมือนกันนะคะ <laughs>
ค่ะสาวเชียงตุงรำเป็นเกือบทุกคนเนาะ
ทุกคนน่าจะ
เกือบ
น่าจะเกือบ
แต่ว่าสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนั่นเนาะ
ไม่คือ ใช่แล้วค่ะสมัยใหม่เขาไม่ดำนากันนะคะสาวๆมีแต่สมัยก่อนๆของเรานู่นนะนะที่ดำนา
สมัยน้องนี่แหละค่ะยังดำนาอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยว น้อง Buakaew ขออนุญาตพาพี่วัวหองเที่ยวในรอบๆบ้านชมวิวรอบๆบ้านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปต่อที่อื่นดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ จะพาพี่วัวหองนะคะ ไปดูสวนสตอแล้วก็ในสวนนิดนึงนะคะ ก็สวนสตอก็เอาพันธุ์มาจากน้องจามพองนะคะ
ค่ะ
ที่ในสวนของน้องจามพองพี่กว้างมันเป็นอะไร
เป็น ของแบบเปรี้ยวหรือว่ายังไง
ค่ะแบบเปรี้ยวๆนะคะ เป็นลูกเล็กๆ แล้วก็แบบเปรี้ยวๆนั่นเองนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ เดี๋ยว น้อง
พี่ก็เคยปลูกนะที่หน้าบ้านเดิมเดี๋ยวนี้คือ
จริงเหรอคะ นี่นะคะ
พ่อเอาลำข้าวอะมาเททิ้งหมดแล้วมันไม่
อืม
ไม่นั่นแล้ว
มันอันนี้นี่คือคุณพ่อเอาออกไปเพาะพันธุ์ที่อื่นอีกแล้วนะคะ มันก็เลยเหลือเท่านี้นะคะ
อ๋อ
สวนสตอน้อง Buakaew นะคะ เอาพันธุ์มาจากเออบ้านไหลกังนะคะ ตอนนั้นก็ไปเที่ยวที่บ้านน้องจามพองนะคะ แล้วก็เลยได้เอาพันธุ์สตอมาปลูกที่นี่นะคะ
คือขำใส่ จับกล้อง ไม้แบบนี้มีไม่ไม่จับค่ะคือเราต้องจับแบบนี้
<laughs> ไม่คือ คือไม้มันไม่เป็นใจเราไงคะ เราก็เลยต้องจับบังคับมันเลย
คือว่าเราสองคนไซส์เหมือนกันเนาะคืออันนี้ก็แบบอันนั้นอะ
ใช่แล้วค่ะ
เปิดมาแค่นี้
เออกันสั่นเออ
เออ
กันสั่นเหมือนกันนะคะ
นะคะ
นี่ไงคะ ดูสิคะมันเป็นแบบนั้น
<laughs>
ไปเลยค่ะ ไปต่อนะคะ เดี๋ยวจะไปให้พี่บัวหองชมในเอ่อในสวนนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เอาเลยค่ะ ลุยก่อนเลยค่ะ พี่บัวหอง
เอาเอาเปิดเปิดเปิด
นี่นะคะ อันนี้นี่คือ
เปิดประตูหัวใจ
<laughs> พี่ พี่ เมื่อวานมีหนุ่มมาจีบเยอะวันนี้เปิดประตูหัวใจเลยเหรอคะเนี่ย <laughs>
<laughs> เอาเอาอีกแล้วแซวอีกแล้ว
ก็เมื่อวานมีคนแซวพี่เยอะนี่คะ
ก็ในเอ่อเอ่อในที่ไลฟ์สดนะ
ใช่แล้วค่ะ ในที่ไลฟ์สดมีคนแซวพี่บัวหองเขาเยอะนะคะ วันนี้ก็เลย
ค่ะ คือว่าตอนนี้นะคะก็จะเป็นจะมาเป็นเจ้าของสวนนะคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พี่บัวหองปลูกอะไรบ้างคะ
วันนี้กับวันนี้พี่ไม่ได้ปลูกอะไรเลยค่ะปลูกมาหลายวันแล้วค่ะก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วมันมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีผักกาดนะคะแล้วก็เอ่ออันนี้คือเขาเรียกว่าผักอะไรนะผักคีโบ
ผักคีโบ
ทางทางไทยนี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไร
ค่ะ
แล้วไอ้ต้นนั่นนะคะ ต้นอะไรคะนั่นน่ะ
อันนี้เหรอคะ นี่คือ หมักหลอด
หมากหลอด
มาหลอด
หมากหลอด <laughs> ไม่รู้ที่ไทยเขามีหรือเปล่านะคะ
ค่ะก็จะลูกใหญ่ๆหน่อยนะคะนี่นี่นี่ใหญ่ๆใหญ่ๆเห็นไหม
มันจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เห็นไหม
เป็นลูกที่เขากินกันนะคะ
เด็ดมาไหมสักลูกนึง
เอาเลยค่ะ
น้องต้องชิมนะ
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ คือหมักหลอดนะคะก็จะมีแค่ช่วงนี้นะคะที่เขากินเนาะ
แบบนี้เลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ มีช่วงนี้
ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เอออันนี้
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะค่ะแบบนี้เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ก็ทั้งหมดในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่บัวหองไปดู
อ้าปากอ้าปากเดี๋ยวโยน
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูที่คุณพ่อเอาไปเพาะพันธุ์นะคะ ว่ามันจะออกเยอะขนาดไหนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องขอถ่ายกล้องหลังให้ดูดีกว่า
ค่ะ
เพราะกล้องหน้านี่คือไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> มันเองไปแบบเออไม่ทันใจเราเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> จะให้พี่บัวหองนำไปนะคะ ทั้งที่พี่บัวหองไม่รู้นะคะ เดินไปเลยค่ะ
ไปไหน
ไปหน้าบ้านค่ะ
ไปทำอะไร
ไปดูสตอค่ะ
อ๋อ
สตรอเบอรี่นะคะ วันนี้พี่สตอไหมคะ
สตอไม่มีค่ะไม่มีสตอค่ะ
ก็ไปดูพันธุ์สตรอเบอรี่นะคะ ที่
ค่ะ
คุณพ่อได้เพาะพันธุ์เอาไว้แล้วนะคะ ก็
อ๋อ
ทำไมที่นั่นถึงไม่มีเยอะนะคะ เพราะว่าเอามาเพาะพันธุ์ไว้ที่ตรงนี้นะคะ หน้าบ้านนะคะ
เฮ้ยมันมันเดินอ่ะมัน
ใช่แล้วค่ะ มัน มันขยายพันธุ์ออกมาเองนะคะ
ใช่ไหม
เนี่ย อันนี้คือไม่ได้ปลูกมัน คือมันขยายพันธุ์เราแค่เอามาปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ
มันมันเดินออกมาคนเดียวมัน
เราปลูกแค่ในกระถางนะคะ แล้วมันก็ ออกมาเองนะคะ
อู้อู้ อุ้ย
อุ้ย
มีด <laughs> เอาไว้มาปลูกนี่อ่ะ
นี่นะ ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ก็เอาไว้มาขุดดินนะคะ มีดมันไม่คมแล้วก็เลยเอามาขุดดินนะคะ
อ๋อ ก็จะมี ประมาณนี้นะคะ
สนใจเอาไปเพาะปลูกไหมคะ นู่นนะพี่ที่เขาปลูกใหม่มีนู่นอีกเยอะเลยค่ะ
อ๋อแถวนี้เนาะ
เป็นใช่แล้วค่ะ ปลูกเยอะเป็นแถวเลยนะคะ ก็จะปลูกไปให้สุดแถวเลยค่ะ
อ๋อถ้ามันออกมานี่คือออกเยอะหน่อยเนาะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ก็จะปลูกไว้เยอะๆหน่อยเพราะว่าเราจะได้ ทานสตอเวลาที่เราสตอ <laughs> ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ
ขอถามหน่อยค่ะ มาเที่ยวบ้านนี้คือรู้สึกยังไงคะ
ค่ะ เฮ้ยรู้สึกดีต้อนรับอย่างดีเลยอ่ะอี คือแบบไปรอถึงประตูนู่นเลยเนาะ
<laughs> แล้วคือคิดยังไงว่าเอออยากจะมาเที่ยวที่บ้านคะ
ก็คิดถึงน้อง Buakaew อ่ะขาดวันก็ไม่ได้เลยอ่ะ
แหม แอบรักน้องเปล่าเนี่ย
ถ้าน้องไม่มีแฟนรักแล้วนี่ไง
มีแบบนี้กันด้วยนะ
เอาไปเอามาเราจะจีบกันแล้วเนาะเนี่ย
สง เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะอันนี้ก็คือร้านค้านะคะ
ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้เองค่ะ ไม่มีเยอะนะคะ คุณแม่เป็นคนขายค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้น้องหงจะมาขายให้ดูค่ะได้ไหม
นี่นะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ถ้าน้องเป็นลูกค้า ลองดูลองดู
เอาเลยค่ะ ลองดู เอาเลยค่ะ แม่ค้าซื้อของหน่อยสิคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะซื้ออะไรคะ
ซื้อ ซื้อน้ำหอมห้าขวดค่ะ มีไหมคะ
อุ้ยน้ำหอมไม่มีค่ะมีแต่น้ำจางค่ะ นี่คือแบบหอมมากเลยค่ะถ้าเวลาเราเรากินมันหอมมากเลยค่ะ
อืม มันมีรสชาติยังไงคะ
อืม รสชาติก็เค็มเค็ม เค็มเค็มคือแบบเค็มเค็มเกินก็ไม่ใช่เนาะเค็มแบบหวานนิดนึงนะคะอย่างที่ในคลิปที่น้องน่ะ
<laughs> ค่ะมี
อืม
มีรสเค็มแล้วก็ผสมหวานนิดนึงนะคะไม่เค็มเกินไปแล้วก็ไม่หวานเกินไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ของขายก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ได้แม่ค้าแสนสวยมาขายของค่ะ
เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อ เอา เอาน้ำมันอีกห้ากระลัง เอากระลัง <laughs> พูดผิดอีกแล้วนะคะ
น้ำมันไม่มีค่ะมีแต่น้ำนมค่ะ
มีน้ำนมเอ
เอาไหมอะ
อมีน้ำนมนะคะ
นมนม อืม
อ๋อ มีขนมด้วย มีขนมแล้วก็มีน้ำนมด้วยนะคะ
อ่า
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ไว้กินตอนเช้าใช่ไหมคะเนี่ย
กินตอนไหนก็ได้ค่ะ
เออ <laughs> ปกติเขากินนมตอนเช้าไหมคะ กินนมกับขนมตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่กินไหมคะปกติ
พี่ไม่กินนะตอนเช้าก็เลยผอมแบบนี้มั้ง
<laughs> แซวกันอยู่นั่นแหละไปไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้จะไปต่อที่ไหน เดี๋ยว เราไปต่อคลิปหน้า เออ พูดแบบนี้ดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ
ไปต่อคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขอปิดคลิปเด็ก
ถ้าเรามาด้วยกันเนี่ยคือมันต้องมีหลายๆคลิปค่ะคลิปเดียวไม่พอค่ะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> ความพาของเรามีเยอะเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวน้องถ่ายกล้องนะให้ดูนะคะ วันนี้ก็มาซื้อของของแม่ค้านะคะ
ค่ะก็ไม่เห็นหน้าแม่ค้าเลยค่ะตอนนี้
<laughs> ก็จะมาขอลาแม่ค้ากลับบ้านนะคะ เพราะว่าได้ของที่ต้องการแล้วนะคะ
ค่ะ อืมใครจะลาใครเนี่ย
<laughs> ก็อยากจะให้แม่ค้าปิดคลิปให้หน่อยสิคะ
ค่ะก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากกินของอร่อยๆนะคะ ก็ต้องมาร้านนี้นะคะ นี่แม่ค้าขายเองค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> เป็นเจ้าของร้านไม่รู้จักชื่อร้านเหรอคะ
ชื่อก็ยังไม่รู้
<laughs> อันนี้ร้านนี้ไม่มีชื่อค่ะ
ร้านนี้ไม่มีชื่อค่ะ เออก็ต้องบอกเออ
เจ้าของเจ้าของคนที่ขายคือว่าป้าหอมค่ะ
เจ้าของก่อนนะคะคือว่า
ชื่อว่าป้าหอมนะคะ <laughs>
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อยู่บ้านฮะนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็อันนี้คือเรามาเล่นๆกันนะคะ ไม่ใช่แม่ค้าจริงค่ะ
<laughs>
ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าเอ่อกดหัวใจได้ก็อยากให้กดหัวใจมาเยอะๆเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย